คลิปช่องน้ำ
ครับ ลูกพี่สวัสดีครับผมโอ้
สวัสดี เซียงเพ้วเมืองสกลสวัสดีโอ้ยลูกไส้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ย เอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
วันนี้ครับเข้ามาแล้วช่องเซียงเพ้วเมืองสกลเข้ามาแล้วอย่าลืมกดสับตะไคร้สับใบมะกรูดสับบักนาวนะครับ
ครับลูกพี่ครับ
เข้าขวน้ำซอย
ซอยจุ
ยินดีต้อนรับสู่ทุ่งนาจอห์นนี่คอยเสียกนะค้รับ
โอ ยอลังการลูกพี่ดีใจก็ลูกพี่ครับ
ครับขอบคุณหลายน้องหลานี่แหละคือคุณงามความดีน้องหลาเอ้ยเทวดาฝ่าดินเพิ่นเพิ่นซอยเพิ่นสนับสนุนน้องหลาครับ
สุดยอดสุดยอดดีใจน้ำ แมนครับ ยิ่ง ยิ่งเห็นลูกพี่ว่าเอาเงินที่ได้จากองค์ปู่ย่าเขานี่ไปกับโรงเรียนเด็กกำพร้าแห
แมน แม้นแมนแมนแมนครับแมนแมน
งน้ำตาไหลน้ำดีใจพร้อม อืม
จังหวะนี่แหละครับน้องหลากุศลผลบุญที่อ้ายสร้างให้น้องนุ่งที่เข้าชมคลิป
ครับ ครับ ครับผม
สุภูทุกคนอยู่ดีไม่แห้งเลยครับเด้อครับ
ครับ ครับผม
เป็นในมึงนี่ย่ำในมึงสิสูงนี่เกลือนี่
ว่ากินยังไงก็มาสูงครับ
เออบักคากบักคากท้ายเลยกินกับบ่ขี่
เออ
เสียแถวผ้าเนี่ยไปรีวิวปูญารีวิวแลนด์มาร์คร้านกาแฟให้อ้ายเด้อเอาสวัสดีเก่งสวัสดี
ครับ ครับผม ครับผม โอ้สวัสดีเก่งสยามนะครับผมมาถึงแล้วครับผม
เออสวัสดีสวัสดี เออว่าพ่อพอดีเอาฝากรีวิวเด้อครับมีโอกาสนะครับเชิญนะครับเด้อธงหน้ามือปราบจอนนี่ครับตั้งอยู่บ้านนาแก่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ครับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลครับ
ครับ
อ่าถ้าจะเดินทางมาวิธีการง่ายๆเข้า Google Map Map นะครับ พิมพ์คำว่าทุ่งนามือปราบจอนนี่ฟาร์มสเตย์นะครับพอเห็นเส้นทางการเดินทางเบอร์โทรเบอร์โทรนะครับบรรยากาศภาพนะครับเนาะมากราบไหว้ปูญาศรีสุโธญาศรีปทุมมาครับมาขอโชคขอลาภนะครับเนาะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ลามากินกาแฟมานั่งกินข้าวแซ่บๆอาหารแซ่บๆเมนูหลักสิบวิวหลักล้านนะครับกับบรรยากาศท้องทุ่งนาอาคารไม้ไผ่หนึ่งเดียวนะครับที่สัมผัสกับท้องทุ่งนาอันโล่งกว้างนะครับไปเซียงเบลพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศเด้อ
ครับผม ครับพี่ครับผมจดจวดเป็นไงบ้างอาจารย์ปอง
คนหลายครับคนหลาย
ครับ บรรยากาศเข้ามาถึงกันตอนนี้พี่น้องครับนี่คือความเป็นอาณาจักรของลูกพี่เฮาจอนนี่มือปราบนะครับพี่น้องครับด้านหลังผมเนี่ยคือองค์ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมาลูกหลานปู่พญานาคบ้านเฮาที่มีโอกาสที่มากราบบูมาสักการบูชานะครับเงินส่วนที่เพิ่นในตรงนี้ลูกพี่จอนนี่ประกาศในใน เฟซบุ๊ก บอกว่าจะนำเงินส่วนนี้ไปให้กับโรงเรียนอ่าเรียกนะพี่โจอะไรนะ
อ่า บ้านเด็กกำพร้า
บ้านเด็กกำพร้า
ครับผม
หรือว่าโรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาลสาธารณะต่างๆที่จะไปต้องใส่เงินมารับเอาพี่น้องครับเงินส่วนนี้จะเป็นบุญหลายพี่น้องที่
ครับ ครับ ทุกบาททุกสตางค์ครับ
แมนครับผม บรรยากาศของทีมงานครับตอนนี้โกเอมาถึงแล้ว สายไงเข้ามาถึงแล้ว
เราจะไปหา
แต่ว่าเราจะไปดูสาธิตตาต่ำก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับมาทีมงานมาครับผม
ฮะ นี่ฮะ
สาธิตตาต่ำว้าวสวัสดีเพื่อน
ไป
สวัสดีครับโอ้เก่งสยามมาจากไหนนี่
มาก่อนนี่กำลังมาคนมา
บอกไหนว่าพรุ่งนี้เดินทางไปไหนงานที่เมืองเลยไม่เหรอ
แม่นครับกสิไปพักพักน้ำกัน
สรุปว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไปพักน้ำกัน
อ๋อ สวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็ หัวกันแล้วหัวกันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เป็นอะไรเฮ้ย แต่เด็กก็เป็นเจ้าเมืองแต่บอกนี้อ๋อพี่น้องครับตรงนี้พี่น้องที่มาเที่ยวบางท่านที่เป็น เอฟ ซี พี่จอนนี่ที่เดินทางมาไกลนะครับอาจจะเมื่อยในการขับรถนะพี่น้องเนาะ
ครับ
เมื่อยขับรถเขาไล่อย่างรวดกับบ่แพงเนาะครับพี่นี่ครับ
แห้งเลยเยอะค่ะ
ร้อยเดียวต่อสองมือ สองชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยบาท
อ่า
แต่ว่าเรื่องติดอย่างไรแล้วจันท่าทันพี่น้องเด้อนะครับตรงนี้ครับดูด้วยครับผมมาพี่น้อง
ชั่วโมงละร้อยทิปก็ต้องห้าร้อย
ครับผมชั่วโมงละสองร้อยติปบอลเจ้าหากันเลยครับผม
แบบแบบแบบเสียงเพียวนี่นวดนวดได้พันหนึ่งมา
เออน้องอาร์ตครับน้องอาร์ตครับผมมาแล้วมาแล้วอยู่ใส่โกเอ็มเฮา
นวดบ่เขา เดี๋ยว
ปะเฮาเดินทางกันต่อไปดิไปไหนไปปะพาไปไหนปะ ปะ
เก็บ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 
เกือบเกือบ อยู่ข้างใต้ อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปโดนครับอ่า
เนี่ย
ครับตั้มล่ะ
ไอ้ตั้มนาเสียลำมามืออื่น
พอตับอยู่ไหนเนาะ
ครับ
จะเอาอีก
เป็นยังไงรถส้นกันมึงเหรอ
โอ้ยหลานเจ้าของ
ร้าน
เนี่ย
เดี๋ยวไปเอารีวิวให้น้ำเลยเด้อ
ไปครับพี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไปนี่ไปนี่ก่อน ไปครับเดี๋ยว เดี๋ยวเขาบอกเลย
ก็สร้าง
เอาไปพี่ปองพี่ปองพี่ปองเข้าไป
เอาให้เอา
เข้าไปเข้าไป อ่าสามสองหนึ่ง พอพอดีพอดีพอดี พอดีพอดี
โอ้ยลูกพี่
สามสองหนึ่ง
เรื่องมาหายมวนเนาะ
ปอบทางมึงเลยมาดิอ่ะ มามาต่อครับ บรรยากาศตอนนี้เข้าช่วยไปลองเบิ้งพื้นที่ข้างในครับไป ผู้เอ็มไป โอ้ยค่อยๆย่างนะเว้ย ฮะคือว่าเราอยู่นี่สัตว์ เอาฮะ
นี่ละ
พี่น้องนักแฟนครับพี่จอนนี่ที่มีโอกาสได้มาหลายปีกะไม่นอนครับมากครับราคาบ่แพงครับ
เอา นี่
ไหนเอ็มอยู่ไหน
เนี่ยมาถึงโซน เอาโซนนี้กันไหม พี่เอาโซนโซนนี้
โซนนี้คือกับข้าวนะครับ โอ้ที่หนังเข้มกีบครับผมอันยุทธอันยุทธครับน้องสลาครับ
นี่ฮะ
อันนี้คืออาหารจานเดียวพี่น้องครับมีหลายอย่างครับว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอด นะครับและหลายอย่างครับสุดยอดครับ
นี่เป็น
ฝากของฝากจากเมืองอุบลครับผมจอมสมสวัสดีพี่จ๋าครับผม
นะฮะนะฮะ
อันนี้คือแม่ทัพใหญ่นะครับ
ไม่ทำ
ลองจับแม่ทัพใหญ่ทั้งหมดด้วยกันครับผม
อันนี้
นี่เอาเอาเงินเอาเงินคุณป้าเขาเลยเออ
เรียกพี่ก็ได้
อันนี้มีอะไรบ้างเอ่ยครับสมบัติจอมกับนี่พี่น้องของแสงอุบลหลายอย่างครับ
โอ้ยมารีวิวให้หน่อย
นะครับ
อาชีวิวให้หน่อย
ปลาส้ม
ถุงละ
ก็คือกันนี่
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทมาตู้อุบลกับซื้อละหนึ่งมาตู้เทียบกับซื้อละหนึ่งกันราคาร้อยหนึ่งกัน
มาเตะ
สองถุงสองร้อย
มาเตะสกลกับซื้อร้อยหนึ่ง
ซื้อหลายกันราคาเก่า บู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 นี่
อันนี้ซื้อหนึ่งพันส่งฟรี
ซื้อหนึ่งพันส่งฟรีพี่น้องสามารถส่งถึงที่ได้
ทั่วประเทศ
ขึ้นไปทั่วประเทศค่ะฟรีค่าจัดส่งถ้าหนึ่ง
นะครับ อ๋อ
นี่นะฮะ
พันบาทต่อต่อบินนะคะ
นะฮะ
หนึ่งพันบาทต่อบินฟรีค่าจัดส่ง
ครับ ครับ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับ
เหนือใต้ออกตกส่งหมดค่ะ
หลากหลาย กับแกมเหล่าพี่น้องอย่าลืม
มือแรกนี่แหละ
ไส้กรอกด้วยไส้กรอกเยอะๆ
ไส้กรอกครับผม
ไส้กรอก นี่
ทั้งกินทั้งไห่ว่าบ้านเสียกรอกนี่ เป็นยังไง เพชรบักพริก ผมกัดหน่วยไงจาน
นี่พ่อบีบอก
ครับผมครับ
อ่า
บ้านจะบอกพี่ก่อนจะบอกพี่ก่อน
พี่ครับผมครับบักครับบักงูสีสีเขียวครับผม
จะมาหมักต้มผมมันจะได้
ครับผม
ว่าเป็นหมวยมา
เซ็กของพี่น้องก็แจ๋วครับผม แจ๋ว
ส้มตอนส้มตอน
ส่งต้นความครับผม เอ้านั่งลุกเพนนี่ เสียเสียครับเสียเสีย โอ้โหพี่น้องครับส่งต้นครับผม
นี่ครับ
ครับแก้มครับแก้ม แจ๋วแจ๋ว
สั่งได้ที่เบอร์เบอร์นี้นะคะ
สั่งได้ที่เบอร์นี้ครับโทรศัพท์ครับ
นี่ฮะ
ศูนย์หกห้า หกหกสองแปดแปดเออ
แปดแปดแปดเก้าเก้า
ศูนย์หกห้าหกหกสองแปดเก้าเก้าหนึ่ง นะจ๊ะ
นี่นะครับ นี่เพื่อบูเห็นเบอร์
ครับ
ก๋วยจั๊บก็มีนะคะสาม
ก๋วยจับนี่มาก๋วยจับแล้วครับพี่
ต่อต่อครับผม โอ้ก็กินไม่ได้อะไรแต่ว่า <laughs> สุกนี้วะ คุณเจ้าอุบลครับสามถุง เท่าไหร่จ๊ะ
สามถุงร้อยค่ะ
ฮะสามสิบห้าสามห่อร้อย
อืม
ครับผม
เสื้อเสื้อเสื้อ
ไป ไปสาธิตได้
นี่ครับ
เสื้อหมวก
เสื้อกับหมวก
เสื้อกับหมวกพร้อมครับพี่น้องครับผม
พ่อปะ พ่ออุ้มพ่อพ่ออุ้มพ่อ
ครับผม ครับผมไป
อามาหนู
อ่า
พูดเรา เราขาทายอยู่หุ่นเอ้ยหุ่น นี่ฮะดูบรรยากาศรอฮะ
มาไหมไหมตัวมาเย็นไหม โอ้ยยังไงโกเอ็ม ต้องกลับมาใจพี่ผมเมื่อไหร่ เมื่อไหร่กลับอยู่บ่
มึงจะไปทางไหนปอง ปอง มึงจะไปทางไหนนั่น อามึงทางพี่
ไปไปน้ำโอ้ย
โอ้ยกูเป็นตัวกันเว้ย
ไก่น้ำย่างก็ไปยึดตัวที่ตรงไหนก็เป็นหมด
นี่ฮะนี่นี่นี่เป็นในโซนของส่วนร้านกาแฟนะครับเครื่อง
อันนี้คืออันนี้คือโซนกาแฟนะครับนี่ว่าจะเป็น
กาแฟ
ชาเขียวชาชมพูชาแดงชาสมนี่เบิ้ล เมื่อก่อนผมครับผมเบิ้ลนะครับผม
ครับอิตาเลียนโซดาครับนี่ครับกาแฟ
ครับอันนี้อันนี้น้องไส้ผมครับ
นี่ครับ
ต่อสู้ต้องกันตั้งแต
นี่ครับ
่
นี่
สิบกว่าปีขึ้นหลังครับ
นี่ครับ
สมัยบอกก็เนี่ยสมัยตะกี้เป็นไง
กินเราม้วนจวด สายในกี่จะจอยครับผม สมุนในอ้วนก็คุ้ยนะครับผม เออไปเราไปดูครับทีมงานครับ
นี่ฮะ อันนี้จะเป็นโซน
ส่วนนางรับล่มเนาะ
นาง นี่ ครับนี่ เดี๋ยว
ไม่ไพ่นี่สร้างมาจากจีนเลยป่ะครับผมนี่
ครับ
โอ้ แต่ว่าขอยกับเจ้ายังความกันอันตรายครับผม ให้เจ้าไปก่อน อย่ามาหากับผม
สองร้อยแปดสิบร้อยสิบ
เจ้าหนักเท่าไหร่พี่ ร้อยสิบกิโล ปอดร้อยร้อยสักสอง
เออพอดีตัวละ นี่ฮะดูทีมงานทีมงานรอแล้วนะครับตอนนี้ภูมิกับ ฝ่ายโปรดักต์นะฮะ
เองอยู่น้ำไหนน้ำเตี้ยอาจารย์เที่ยงบอก
ไหนเด็กเทพนะเด็กเทพโกเอ็มโอ้โห
อายุอาจารย์
สวัสดีโกเอ็มครับผมมาถึงแล้วนะครับโกเอ็มครับผม
อันนี้เราจะรอ
มาถึงไปโอ้โหเชนจังก็อยู่นะครับผม
อาจารย์เสียงครับ
นี่ฮะ
สวัสดีครับสวัสดี
ช่องไหนไปช่องไหนพอดี
สร้างนะครับผม
อันนี้ผมช่องโกเอ็มนะครับผม
ฮะ
จริงจังในงานแต่งนะครับ
ครับผมมาถึงแล้วนะฮะ
โอ้ยเออ นัดหาโมงนะครับ คือเกินเวลาครับ
พอดีผมคุยกับบอสใหญ่พี่จะได้บอกว่าให้พี่ ถางหญ้าอยู่กว่าจะเสร็จ
รีวิว
ดูสิพี่ลูกพี่ให้เกียรติกูมากเลยพี่มึงเชื่อกูไหม
โดดโดดโดดลงไหนครับวันนี้ครับ
ฮะ
ทำไมไม่สุยรีสอร์ท
นี่นะครับเลยเลยไปหน่อยหนึ่ง
ครับผมอืมโอเค
เอายัง
มา
เอายัง
ครับผม การร่วมพ่นของทีมงานพี่น้องครับมีความสุขเสมอนะครับทีมงานครับผมอ่าใช่ไหมเชียนจังฝากช่องเชียนจังด้วยครับผมเออ น้องปอนครับ ปอนวงไฮโลครับผม
สวัสดีฮะ
สวัสดีฮะครับผม อืมและทีมงานครับเก่งสยามครับน้องแซ่หลาและทีมงานผม
ครับ
ครับผม บ้านอุปกรณ์เป็นสอดที่พังโคนครับผม
สวัสดีพังโคน
ส่วนนี้มันลอยอีหลีเลยเงินมันลอยอีหลี
จวนแห้งช่วงนี้
เออคากหลายครับผมแล้วก็น้องแทนกบกล้วยครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมพี่ป่องนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมพี่บี้บอกเกียวครับผม
พี่บอกเกียว
บอกเกียวมึงจงหาพองของส่งผมเนี่ยมึง
อีกแล้ว
ฮะ
เขียงมันห่าง
ยังก็
นี่มันห่าง
ยังมันห่าง
มันก็ไฟคัดหมอแท้เฮ้ยจังไหนไหนน่ะ เอาสั้นไล่ใส่เอาหมอ
วัดออกอยู่
เออ
พี่น้องมีโอกาสมาเที่ยวทั้งอุบลราชธานีครับเส้นพิบูลมังสาหารไปอำเภอศรีเมืองใหม่พี่น้องอย่าลืมพี่น้องเด้อนะครับจุดนี้คือแลนด์มาร์คที่ทำค่อยเสียรูบีจอนี่เฮ้าเหตุเผื่อตอนรับเฮ้ากับชื่อตัวนี้ให้ชื่อแลนด์มาร์คว่า
อ้อมกอดแห่งบ้านนา
อ้อมกอดแห่งบ้านนา
แม่รู้เหรอเรื่องไป
จอนนี่ฟาร์มสเตย์ครับอ้อมกอดแห่งบ้านนาจอนนี่คอฟฟี่ช็อปนะครับพี่น้องครับมีเรื่องเล่าของหลายๆอย่างเนาะนะครับที่จะติดตามกันนะครับของฝากอุบลว่าสิเป็นขอบคุณสองขอบคุณเศร้านะครับขอบคุณสี่สิบก็มีแต่ซื้อสองสองซื้อสองสองถุงนะครับผม นะฮะ ปลาส้มก็มีเร็วๆนี้นะครับอันนี้คือจุดที่จะให้ทีมงานที่มาถึงต้องการผ่อนคลายในการของ อะไรครับ ในการของ
ที่พักครับผมรีสอร์ท
ให้ผู้ใดสามารถขาของใส่ลูกพี่บ้านตามสบาย
ครับผม
ครับผม อันนี้เฮ็ดเพาะอันเฮ็ดเฮ็ดปวกไปสนิทบอกได้สนิทบอก
เขาเพิ่มครับ
ครบเพิ่ง
ครับเจ๊กีฬาสี
อ๋อ ฟังพูดต่อไปจะเป็นมองของลูกเสือนะมันเหรอครับผมตะลืมลืมตึมแล้วก็แม่เนื้อดมบัวตุ่มบัวบาน เกียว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 พี่น้องครับบรรยากาศครับ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ครับผมเสร็จแล้วครับ
ครับผมมีโอกาสมาเที่ยวพี่น้องครับทุ่งนามือปราบเข้ามองนี่พี่น้องเนอะนะครับมาจดจัดฟาดบึมน้ำกันครับผม มันแซ่บหลายครับหลายนะครับ ประมาณ สี่สิบแปดจุดหกสี่ วินาที
พ่อ รอดลงดินเลย
ภูมิ
ใครบอกนะก็แต่ผมกลับมา ได้
ซ้ายของมันไม่ครับ พร้อม พร้อมหนึ่ง